แล้วผู้ชมครับเรามาร่วมคุยกันต่อครับคุณติวครับถ้าเกิดว่าผมอยากได้จักรยานสักคันหนึ่งครับผมต้องเริ่มยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ของที่ tintbicycle นะครับก็เริ่มแรกเนี่ยก็จะเลือกตัวเฟรมจักรยานก็คือตัวโครงนั่นแหละครับ
ครับผม อืม ครับผม
ซึ่งเรามี 2 แบบคือแบบ โครงอย่างนี้
อันนี้เป็นเหล็ก
เป็น
ใช่ไหมครับ
เรามีวัสดุคือเหล็กกับอลูมิเนียมอะครับ
ครับผม นี่คืออลูมิเนียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฟรมนี้เขาเรียกว่าเฟรมทรง diamond
ครับผม
กับมันจะมีเฟรมเฉียงคล้ายๆจักรยานแม่บ้านนะครับ
ก็คือประมาณนู้น
แบบประมาณนู้นครับใช่ครับก็คือ
ใช่ไหมครับแล้วเรื่องของความแตกต่างระหว่างอลูมิเนียมมันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็อลูมิเนียมมันน้ำหนักมันจะเบากว่า
ครับผม
เหล็ก แล้วก็ เรื่องของสนิมอลูมิเนียมมันจะไม่มีราคาก็จะ
อืม
สูงกว่าแล้ว feeling ในการปั่นเวลาปั่นเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าถ้าปั่นอลูมันจะเบากว่า
อืม มันจะเบาใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบนี้ราคาจะสูงกว่าใช่ไหมครับ
ก็ถ้าอลูจะสูงกว่าครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนจะเลือกเนี่ยสมมติว่าเราเลือกราคาที่มัน mix รวมกันเนี่ยอันนี้เป็นอีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับก็
ทุกอย่างก็คือเป็นชิ้นแล้วเราเป็น
อ๋อก็คือว่าถ้าเป็นแบบโครงเหล็กเนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ 7,500หาแบบจะเป็นแฮนด์ตรง
ครับผม ครับผม
ถ้าอลูมิเนียมก็9,500
อืม ครับผม
ครับผม
ก็เริ่มเลือกก่อนเลยก็คือตัวโครงใช่ไหมฮะ
ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราจะมี ตัวที่ออกแบบอะราคามันจะตอนเลือกราคามันก็จะปรับตามที่เราเลือก
ครับผม อืม
ไปเรื่อยๆอย่างเช่นสมมุติว่า เลือกเฟรมอลูมิเนียม
ครับผม
เฟรมตรงอย่างนี้
ครับ
ก็ราคามันจะเซ็ตมาก่อนว่า 9,500 ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะเลือกสีโครงได้
ครับผม
อ๋อแล้วก็มีเลือกไซส์ด้วยเรามีไซส์ก็คือเล็กกลางใหญ่
ครับผม
แล้วก็เลือกสีเฟรมใช่ไหมครับจากนั้นก็เลือกสียางล้อ
ครับ
สีล้อ
ฮะ
แล้วก็หน้าหลังก็จะคนใส่กันคนละสีก็ได้
อื ม
ตามใจ แต่ว่าคือมันจะมีแบบที่เรา standard เอาไว้อยู่แล้วก็คือ
อ๋อ
พวกจานโซ่ หรือเกียร์อะไรเงี้ย
ครับผม
เบรกอะไรเงี้ยคือเป็น standard
เป็น standard
อยู่แล้วก็คือไม่ต้องเลือก
อืม ที่นี่คือ มีให้เลือกทั้งหมดกี่สีครับ
ใช่แล้วก็มี option ให้เลือก
ครับผม
ถ้าเป็นตัวเฟรมตัวโครงเนี่ยเราจะมีให้เลือกประมาณ20
ครับผม โหก็คืออันนี้
สีครับ ก็คือ
อย่างสมมติว่าเราแบบ mix กันเป็นสามแบบเป็นแบบไล่เฉดมาเลยอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ทำได้ครับ
ครับผม
ถ้าลูกค้าต้องการ
ต้องการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็รวมๆแล้วเนี่ยอย่างจักรยานคันหนึ่งครับถ้าราคาที่แบบเป็นกลางที่เราจับต้องได้เนี่ยมันถ้าเกิดว่าเสร็จเลยอะ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างที่ว่าครับเริ่มต้นที่ 7,500 บาท
ครับผม
ครับผมแล้วก็ ถ้ามันแล้วแต่ที่ลูกค้าเลือก option แต่ละอย่างด้วยครับแต่ก็อยู่ที่7,500 บาทถึงหมื่นต้นๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมแล้วลูกค้าที่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่แบบอยู่ไกลอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะ
ครับ ครับ
มาสอบถามหรือว่าเลือกซื้อได้จากทางไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ตอนนี้เรามีช่องทางก็คือในเว็บไซต์ของเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเราครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะคุยกันนะก็ใน
ครับผม
Facebook สอบถามข้อมูลอะไรเงี้ยก็สอบถามใน Facebook แต่ว่าอันนี้คือที่จะโชว์ให้ดูก็คือเว็บไซต์ของเราที่ออกแบบจักรยาน
ครับผม อืม ครับ
ก็ในหน้าเวิร์กช็อปครับ
อืม
ปุ๊บเข้าไปถึงเห็นไหมราคา standard ก็จะเป็น 7,500 บาท
ก็คือรา คาขึ้นมาเลยแล้วก็ม
ใชี่
ให้เห็นหมดเลยคันนี้สวยมาก
ว่า
สเปคแบบไหนครับผม
สุดท้ายแล้วออกมาจะเป็นยังไงก็ เริ่มแรกจากเลือกโมเดลก่อนนะครับ
ฮะ
ที่ผมบอกไปก็คือเนี่ย มันจะมี2ทรงสมมุติเราเลือกทรงนี้ จากนั้นปุ๊บเราก็มาเลือกสีเฟรมเนี่ยครับ
อืมโอ้โฮ สีเยอะมาก
ก็ ใช่ครับ
นี่มันก็จะขึ้นคือพอเรากดปุ๊บ สีมันก็จะ
สีก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกครับใช่ครับผม
เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกเลยใช่ไหมครับอืม
ต่อไปก็เป็นสีวงล้อสีวงล้อเนี่ยมี3สีครับก็คือขาวดำเงินแต่ว่าหน้าหลังเราสามารถข้างหน้าเป็นดำข้างหลังเป็นขาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ อืม
ต่อไปก็เป็น สียาง ซึ่งก็จะมีประมาณ10กว่าสีครับ
ก็คือชอบสีไหนก็คือ
ก็หน้าหลังก็จะคนละสีก็ได้หรือสีเดียวกันก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับกดไปได้เลยครับ
กดไปเลย นี่
ก็ option ต่อไปก็อันนี้จะเป็นบังโคลนซึ่งบังโคลนก็ จะเลือกใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ชอบครับ
แหม
ต่อไปก็จะเป็น
สุดยอด
แบบแฮนด์ฮะซึ่งจะมีแฮนด์ตรงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ แฮนด์เสือหมอบ แล้วก็แฮนด์แบบแฮนด์ยกครับ
ครับ
แล้วก็สามารถเลือกสีของปลอกแฮนด์ได้ด้วย
โอ้โฮก็คือทุกอย่างคือเรา ใส่ไว้ในนี้หมดแล้ว
ใส่ไว้ในนี้หมดแล้ว
คือคุณอยากจะใส่แบบไหนคุณจะเอาสีอะไรนี่คือมีให้เลือกให้คุณจิ้มและคุณใส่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 เลย
ใช่ ใช่ครับก็ใช่ครับต่อไปก็เป็นสีเบาะก็มีให้เลือก3สีเหมือนกัน อ๋ออันนี้สุดท้ายคือมีติดสติกเกอร์ได้ด้วยฮะ จะติดหรือไม่ติดก็ได้
นี่ ก็คือมีให้เลือกหมดเลย
ฮะลูกค้าสามารถออเดอร์ออกแบบเสร็จแล้วปุ๊บออเดอร์ออนไลน์ ชำระเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยเราก็จัดส่งถึงบ้านเลย
โอ้โฮ
ก็คือประกอบให้แล้วประมาณ 90% อีกเหลืออีกใส่นู่นนี่นิดนึง
ครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องแบบมาที่หน้าร้านไม่จำเป็นต้องมาที่ดูหรือว่าต้องเลือกแล้วขอให้คุณผู้ชมที่แบบรู้ว่าอย่างไซซ์อย่างผมเงี้ยผมอาจจะเป็น ช่วงกลางคือไซซ์ M ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือ
ก็คือ M
ครับประมาณนั้นเราจะมีข้อมูลแบบเรื่องไซส์เรื่องความสูงอะไรอย่างนี้บอกให้ลูกค้าเลือกก่อนสั่งซื้ออยู่แล้วด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เขาสนใจแล้วเขาสั่งเนี่ยเขาสามารถที่จะได้ของในกี่วันครับเนี่ย
ครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วคิวก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับ7 ถึง 10 วัน
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเพราะว่าเราทำคันต่อคันก็อาจจะต้องใช้เวลารอ
อืมแต่ก็คือ
นิดหน่อย
ไม่น่าเกิน15 วันนี่คือไม่น่าเกิน
ไม่อ๋อไม่ก็ไม่ถึงอยู่แล้วครับ
ไม่ถึงประมาณ10 วันนี่คือช้าสุด
ประมาณจริงๆแล้วอ่ะใช่ครับ ส่วนใหญ่จะได้ภายในอาทิตย์หนึ่งอะครับถ้าเกิดเป็นแบบสั่งซื้อแล้วส่งถึงบ้านนะ
นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่เขาเรียกว่าสร้างความน่าสนใจให้กับลูกค้าที่อยากจะได้จักรยานที่เป็นเขาเรียกว่า มีส่วนร่วมในการที่จะเป็นจักรยานของเราบางครั้งเนี่ยโอ้โหเราใช้เงิน สักก้อนหนึ่งที่อยากจะซื้อจักรยานเนี่ยเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเรื่องของสีสันเรื่องของหน้าตาหรือว่าเรื่องของขนาดใช่ไหมทุกอย่าง
ครับ ครับ
มีส่วนร่วมหมดเลย
ครับ
นี่อยากผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาคุยกันว่าเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยจะต้องมีอุปสรรค เรามีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วคนที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเริ่มจากจุดไหนก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี